อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ่าโอเคครับผมก็ขอสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยนะครับอ่าก็มาเจอกันเนาะเป็นคลิปแรกสำหรับอ่าวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกสาม สำหรับวันนี้นะครับก็เหลือเวลาอีกหนึ่งวันเนาะสลากก็จะทำการออกรางวัลแล้วนะครับท่านใดที่พร้อมแล้วเนาะอ่ะก็ เล็งไว้เลยนะครับผมว่าจะซื้อตัวไหนเนาะ อ่ะแต่ถ้าท่านไหนที่ยังไม่ได้ข้อมูลครบนะครับอ่ะในคลิปนี้แอดก็จะมาแบ่งปันให้เหมือนเดิมเนาะ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะมีของชุดบนแอดนู๋ดีนะครับ ชุดสรุปอาจารย์สมม่อนชิโร่ สูตรครบสามตัวบนแอดรินซัง โอซาก้านะครับแล้วก็จะมีของวิ่งบนล่างตัวเดียวอ้ายหมายซ้อมพิมพ์อ่าซอพิมพะเนาะ แล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะครับก็รบกวนทุกๆท่านนะครับดูคลิปนี้ให้จบไปพร้อมๆกันเนาะอ่าเราไม่รอช้านะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เรามาเริ่มที่ข้อมูลชุดแรกนะครับผมเป็นข้อมูลของ แอดกัปตันใหญ่โตเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ให้หลุดนะครับในงวดนี้เราก็มาลุ้นต่อเนาะซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งกันยาหกสามนะครับ ให้มาที่ชุดอ่าสามตัวบนทั้งหมดสามชุดด้วยกันเนาะก็จะมีห้าศูนย์สาม ห้าสองสามแล้วก็ห้าสองห้านะครับอย่าลืมตัดเล่นชุดสองตัวด้วยนะแล้วก็จะมีเจ็ดสองแล้วก็สองเจ็ดเป็นชุดล่างสองชุดในงวดนี้นะครับท่านใดที่ติดตามของ แอดกัปตันใหญ่โตก็อย่าลืมมาเซฟไว้แคปหน้าจอไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดกัปตันใหญ่โตด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของสูตรเด่นหลักร้อยเนาะเด่นหลักร้อยนะครับอาอาจารย์ต่อกฤษณะในงวดที่ผ่านมาก็เผลอไปเข้าหลักสิบและก็หลักหน่วยเนาะหลักร้อยก็ไม่เข้านะครับผมในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันต่อนะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งกันยาหกสามให้มาที่หลักร้อยจะเป็นหกแล้วก็แปดนั่นเองนะครับ ท่านใดที่ติดตามของหลักร้อยบนอาจารย์ต่อกฤษณะก็อย่าลืมเซฟไว้นะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ต่อกฤษณะด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจากเป็นของลอตเตอรี่ป๋าเสานะครับอ่าก็มาให้เห็นแล้วนะครับสำหรับของป๋าเสาเนาะอ่าในงวดนี้ให้มาที่หกเจ็ดแปดแล้วก็หกห้าแปดเนาะ ชุดสามตัวสองชุดรางวัลที่หนึ่งนะครับ อ่าอย่าลืมตัดเล่นชุดสองตัวด้วยนะอ่าท่านใดที่ยังชื่นชอบของป๋าเสาก็อย่าลืมมาเซฟไว้นะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก อ่าป๋าเสาด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของหวยไทยเลยยายแลเนาะ เป็นสูตรดั้งเดิมนะครับนะในงวดนี้ให้มาที่เด่นบนล่างจะเป็นสองแล้วก็เจ็ดเนาะแล้วก็จะมีชุดสองตัวทั้งหมดอ่าสิบชุดดังนี้เลยนะครับสมาชิกก็สามารถแคปหน้าจอไว้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็วในการเก็บเกี่ยวข้อมูลนะ และนอกจากนี้ก็จะมีชุดสามตัวทั้งหมดแปดชุดด้วยกันนะครับ ก็จะมีตั้งแต่แปด สอง เจ็ดจนถึงสี่ เจ็ด สามเนาะอ่าแปดชุดด้วยกันนะครับท่านใดที่ชื่นชอบของยายแลก็อย่าลืมมาเซฟไว้นะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากยายแลด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของตารางหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วย อาจารย์จีบรรเจิดนะครับในงวดที่ผ่านมาชุดสีฟ้านะครับก็ให้หลุดเนาะให้หลุดมาแล้วสองงวดเลยนะครับอ่าในงวดนี้ก็ยังมาตามต่อเนาะ ท่านใดที่ยังชื่นชอบอยู่นะครับซึ่งในงวดนี้ใบฟ้าให้มาที่สอง ศูนย์แล้วก็สี่เนาะเป็นเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยนะครับมาได้อ่ามาได้หมดเลยนะครับ อ่าก็จะเป็นของใบฟ้าของอาจารย์จีบันเนาะ และก็นอกจากนี้ก็จะมีชุดสีเหลืองด้วยนะครับซึ่งชุดนี้ก็ ผลงานก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับเข้าบ่อยกว่าสีฟ้านะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมานะก็ให้เข้า หลักร้อยแล้วก็หลักสิบหน่วยเลยนะครับเข้าแปดแล้วก็หนึ่งเนาะอ่าเข้าครบเลยในงวดนี้ให้มาที่เด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยจะเป็นสาม หกแล้วก็แปดนะครับท่านใดที่ยังอ่าท่านใดที่ยังชื่นชอบของอาจารย์จีบันก็อย่าลืมมาแคปหน้าจอไว้นะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์จีบันด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของมาตามสัญญานะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้เข้าแค่เลขเด่นหนึ่งเนาะส่วนเลขชุดก็ไม่เข้านะครับหลุดในงวดนี้ให้มาที่หกห้าหนึ่งชุดเดียวเนาะ อ่าค่อนข้างที่จะเลขสวยเลยทีเดียวนะครับ ก็อย่าลืมตัดเล่นชุดสองตัวด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังชื่นชอบของมาตามสัญญาก็อย่าลืมเซฟไว้นะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากมาตามสัญญาด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของแอดทัดพารวยนะครับซึ่งเจ้านี้ในงวดที่ผ่านมาก็ให้หลุดนะในงวดนี้ก็มาตามต่อนะครับสำหรับใครที่ยังชื่นชอบของแอดทัดพารวยอยู่ ซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งกันยาหกสามนะครับ ให้มาที่ชุดสามตัวทั้งหมดหกชุดด้วยกันเนาะ อ่าก็ให้มาตามนี้เลยนะครับสมาชิกก็สามารถแคปหน้าจอไว้เลยเพื่อความรวดเร็วในการเก็บเกี่ยวข้อมูลนะครับอ่าท่านใดที่ยังติดตามของแอดทัดพารวยก็อย่าลืมเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดทัดพารวยด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของชุดพิเศษอาจารย์โกยบ้านไร่นะครับในงวดที่ผ่านมาก็พลาดแค่แต้มเดียวเนาะในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งกันยาหกสามให้มาที่ชุด อ่าสองตัวบนทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันเนาะก็จะมีศูนย์ หก หก ศูนย์ หก หนึ่ง แปด ศูนย์ แล้วก็สามแปดนะครับแล้วก็จะมีชุดสามตัวทั้งหมดสองชุดด้วยกันเนาะก็จะมีสาม หก หนึ่งแล้วก็แปด หก ศูนย์นะครับและนอกจากนี้ก็จะมีชุดล่างทั้งหมดนะครับสี่ชุดด้วยกันเนาะก็จะมีสาม สอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สองแล้วก็เจ็ด สี่นะครับใครที่ตามหาของชุดพิเศษอาจารย์โกยบ้านไร่ก็อย่าลืมมาเซฟไว้นะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์โกยบ้านไร่ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของชุดสรุปรัฐบาลไทยแอดโยนะครับหรือว่าแอดพินโยเนาะในงวดที่ผ่านมาถ้าใครตัดเล่นชุดสองตัวนะครับก็ให้เข้าอ่าหนึ่งแปดเนาะคู่โต๊ดสองตัวบนนะครับอ่าในงวดนี้เราก็มาตามต่อกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งกันยาหกสามนะครับ ให้มาที่วิ่งบนจะเป็นสี่ตัวเดียวนะครับแล้วก็จะมีสาม สี่ หนึ่งเป็นเลขชุดสามตัวชุดเดียวเช่นกันนะครับและในงวดนี้ให้มาที่เลขวิ่งล่างจะเป็นสองชุดเดียวเช่นกันเนาะแล้วก็จะมีสอง สี่ สอง ห้าและสอง เจ็ดเป็นชุดสองตัวล่างในงวดนี้นะครับอ่าท่านใดที่ชื่นชอบของ แอดพินโยก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดอ่าแอดโยด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของรัฐบาลไทยหรือว่าเลขวิ่งตัวเดียวอ้ายหมายสอพิมพะนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าวิ่งบนแปดเนาะอ่าก็ให้เข้าหลักร้อยของสามตัวบนนะครับสลากออกแปดหนึ่งหนึ่งนั่นเอง อ่าในงวดนี้เราก็มาตามต่อกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งกันยาหกสามนะครับให้มาที่เลขวิ่งบนจะเป็นสองชุดเดียวเน้นๆเลยนะครับ และก็นอกจากนี้ก็จะมีเลขวิ่งล่างจะเป็นสามตัวเดียวเช่นกันเนาะอ่าใครที่ชื่นชอบของเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวอ้ายหมายสอพิมพะก็อย่าลืมแคปหน้าจอเซฟไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากอ่า อ้ายหมายสอพิมพะด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของชุดสรุปนะครับอาจารย์สมม่อนจิโร่นะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าแค่เลขวิ่งบนหนึ่งนะครับก็ถือว่าเข้าเลขวิ่งเนาะอ่าในงวดนี้เราก็มาตามต่อกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งกันยาหกสามนะครับให้มาที่เลขวิ่งบนจะเป็นหกแล้วก็แปดเนาะแล้วก็จะมีชุดสองตัวบนทั้งหมดสองชุดด้วยกันนะครับก็จะมีหกแปดแล้วก็หกสามแล้วก็ให้มาที่ชุดสามตัวบนทั้งหมดสามชุดด้วยกันนะครับก็จะมีสามหกแปด ศูนย์หกแปดและหนึ่งหกสามนะครับและในงวดนี้ให้มาที่เลขวิ่งล่างจะเป็นสามแล้วก็หกนั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็จะมีชุด สองตัวล่างทั้งหมดสองชุดด้วยกันนะครับก็จะมีสามหกแล้วก็ศูนย์หกนะครับ ท่านใดที่ยังชื่นชอบของอาจารย์สมม่อนชิโร่ก็อย่าลืมมาเซฟไว้นะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก อาจารย์สมม่อนชิโร่ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขชุดบนเนาะชุดบนแอดนู๋ดีนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเลขวิ่งบนหนึ่งเนาะสลากออกแปดหนึ่งหนึ่งเข้าหนึ่ง สองเด้งนะครับและก็ให้เข้าหนึ่งหนึ่ง สองตัวบนเนาะอ่าในงวดนี้เราก็มาตามต่อกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งกันยาหกสามนะครับให้มาที่เลขวิ่งบนจะเป็นแปดตัวเดียวเนาะแล้วก็จะมีชุดสามตัวบนทั้งหมดสามชุดด้วยกันนะครับก็จะมีสองแปดสาม หนึ่งแปดหนึ่งแล้วก็สี่ แปด สาม แล้วก็ให้มาที่ แปด สาม แปด สอง แล้วก็ แปด หนึ่ง เป็นชุด สอง ตัวบนในงวดนี้นะครับ ชุดกันเบิ้ลบนล่างให้มาที่ หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด สาม สาม แล้วก็ เจ็ด เจ็ด นั่นเองนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบของแอดนูดีเนาะเป็นชุดบนก็อย่าลืมมาเซฟไว้นะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดนูดีด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของสูตรครบ สาม ตัวบนแอดรินซัง โอซาก้านะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ให้ไม่เข้าเนาะไม่เข้านะครับ ในงวดนี้ก็มาแบ่งปันให้เหมือนเดิมเนาะเผื่อมีโชคกันตามตามไปในงวดนี้นะครับ ซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งกันยาหกสามให้มาที่หก แปด หนึ่ง แล้วก็สี่เนาะสมาชิกก็ไปลองจับคู่ชุดสามตัวกันดูนะครับ ท่านใดที่ยังติดตามของแอดรินซัง โอซาก้าก็อย่าลืมเซฟไว้นะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดรินซัง โอซาก้าด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขวิ่งบนล่างหรือว่าเลขเด่นบนล่าง คุณลุงหม่ำ จ๊กมกเนาะเป็นที่ต้องการของใครหลายๆคนนะครับอ่าในคลิปนี้แอดก็จะมาทำตามคำขอของสมาชิกเนาะอ่าในงวดที่ผ่านมาคุณลุงหม่ำ จ๊กมกก็เข้าเลขเด่นบนล่างแปดนั่นเองนะครับเข้าทางบนทางล่างนะครับในงวดนี้เราก็มาตามต่อกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งกันยาหกสามนะครับให้มาที่เลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งบนล่างจะเป็นสี่แล้วก็หกนะครับท่านใดที่ยังตามหาของเลขวิ่งพี่หม่ำ จ๊กมกก็อย่าลืมแคปหน้าจอเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก พี่หม่ำ จ๊กมกหรือว่าลุงหม่ำ จ๊กมกด้วยนะครับ
อ่าแอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่า อยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ